สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card กันกับหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ โอเค วันนี้มีไพ่สามใบนะคะมาให้เลือก ก็คือใบที่หนึ่ง เป็นใบนี้ ใบที่สอง ขอปิดไว้ก่อน เป็นใบนี้นะคะ ใบที่สาม เป็นใบนี้ โอเค กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ โอเค ขอขยับกล้องนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกับกองที่หนึ่งกันเลย เดี๋ยวขอเก็บสองกองก่อนนะ กองที่หนึ่งนะคะ คุณเลือกไพ่ใบนี้ หมายเลขสามสิบ Adventure นะคะ โอเค ไพ่ใบนี้ก็คือเป็นตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้เนี่ย คุณกำลังจะได้ผจญภัยหรือได้ทำอะไรที่แปลกใหม่ ได้พบเจอเรื่องราวที่แปลกใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยพบเจอมาก่อน เหมือนเป็นการผจญภัยอะค่ะ หรือบางคนบางคนมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวภูเขาทะเล ไปท่องเที่ยวแนว adventure อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น energy ที่มีความตื่นตัว กระตือรือร้น เหมือน เหมือนกำลังจะทำอะไรใหม่ๆ หรือทดลองบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่เคยทำมาก่อนอะไรแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่ใบอื่นๆกันนะคะ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณ King of Cups Judgment Ten of Swords Wow Two of Cups Blessing Don't stop Shine bright like a candle และ Water โอเค สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณ อยากจะบอกกับคุณ คุณอาจจะไปร้องขอหรือขอพรอะไรบางอย่างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขารับรู้แล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณไปขออ่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับองค์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ท่านไหนก็แล้วแต่ ท่านรับรู้แล้วนะคะ แล้วท่านก็ say yes โอเค เนี่ย blessing ออกมานะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ ท่าน say yes แล้ว อะไรที่คุณเคยขอเอาไว้ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปขอเป็นเรื่องเป็นราวอะ แต่แค่แบบ นึกอยู่ในใจว่าแบบอยากจะอย่างนั้น อยากจะอย่างนี้ หรือ หรือพูดอยู่กับตัวเอง พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอะ หรือบางคนแค่พูดออกมา แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ ที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณ คอยดูแลคุณ คอยช่วยเหลือคุณ เขารับรู้ แล้วเขาก็ ยินดีที่จะช่วยเหลือคุณ ยินดีที่จะมอบให้คุณ บางคนอาจจะแบบว่า สมมุตินะ บางคนอาจจะบอกว่า โอ๊ย อยาก อยากรวยสักทีอะไรแบบเนี้ย หรือว่าอยากได้งานใหม่ เบื่องานเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบเปรยๆหรือแค่พูดคนเดียวบ่นคนเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือบางคนถึงขั้นไปขอไปอธิษฐานขอไปบน บนบานศาลกล่าวอะไรแบบนี้ก็มี นะคะ จะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ท่านรับรู้แล้ว และท่านก็ say yes ท่านก็ตอบตกลงนะคะ พร้อมที่จะ มอบให้กับคุณในสิ่งที่คุณต้องการ เนี่ย ไพ่แบบว่า blessing judgment นี่เป็นอะไรที่แบบ เข้ากันมาก say yes แล้วนะคะ don't stop เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากได้อะไร คุณต้องการ อะไร คุณลงมือทำได้เลย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนหลังคุณอยู่ และท่านบอกคุณว่า อย่าหยุด ให้ทำต่อไป แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง จะประสบความสำเร็จ จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ เนี่ย พอ Adventure ขึ้นมานะคะ อาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ เริ่มต้นงานใหม่ๆ คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ ท่านบอกว่าไม่ต้องหยุด หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณเพิ่งเริ่ม เริ่มความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ อะไรแบบนี้ แล้วคุณก็คาดหวังว่า ขอให้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณ คนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะร้องขออะไรแบบนี้ไว้ ท่านก็บอกว่า เดินหน้าต่อไปได้เลย ไม่ต้องหยุด คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ทีนี้สิบดาบคืออะไร สิบดาบมาคู่กับ เอ่อ shine bright like a candle อะไรต่างๆที่คุณเคยผ่านมาความเจ็บปวดต่างๆ ความล้มเหลวต่างๆในชีวิตของคุณ ตอนนี้ทิ้งมันไว้เป็นอดีต ให้มันเป็นบทเรียนสอนคุณ อย่าเก็บเอามันมาเป็นบาดแผลที่อยู่ในใจคุณ You will make it through this คุณจะต้องผ่านพ้นเรื่องราวเลวร้ายเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอน เพราะตอนนี้ energy ของคุณกำลังเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณกำลังมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น เรื่องราวเก่าๆ ความเจ็บปวดเก่าๆ ทิ้งมันไปนะคะ หรือจะใช้มันมาเป็นแรงผลักดันคุณ หรือเป็นบทเรียนของคุณก็ได้นะ เพื่อที่คุณจะได้เติบโตขึ้น แล้วก็ก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายในอดีต ไม่จำเป็นต้องลืม แต่เก็บมันไว้เป็นบทเรียนสอนเราให้เราเติบโตแบบนี้ก็ดีนะคะอ่ะ แล้วคุณจะลุกขึ้นมาได้ใหม่แน่นอน คุณจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะเนี่ย อย่างที่บอกบางคนมีการเริ่มต้นใหม่ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วไพ่ Two of Cups มันออกมาคู่กับ Water Water ไพ่ไพ่ใบเนี้ย เห็นไหมดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ แล้วมาคู่กับความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์แบบสองถ้วย มีความเป็นโซเมท มีความเป็นเนื้อคู่ มีความเป็นคู่แท้กัน มีความรักที่ดี เป็นความรักที่ที่ดีที่คุณคู่ควรนะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกับคุณ คนคนนี้นะ ค่อนข้างที่จะเน้นไปทางคนใหม่มากกว่านะคะ เพราะว่าเอ่อ initiation เนี่ยมันก็คือการเริ่มต้น reju- rejuvenation ก็คือเหมือนกลับมาเป็นกลับมาเป็นวัยหนุ่มวัยสาวอีกครั้งอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบกลับมาเริ่มต้นใหม่ บางกรณีบางกรณีก็อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาเริ่มใหม่ได้เหมือนกัน แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่า energy ของคนใหม่ๆมากกว่า มีความมีความเป็นคนใหม่มากกว่าคนเก่าที่ย้อนกลับมาค่ะ เพราะว่ามี energy หลักของคุณเป็น adventure เหมือนเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทดลองสิ่งใหม่ๆ ทดลองคนใหม่ๆ นะ และถ้าคุณกำลังกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะบอกเลยว่ากองนี้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีมากๆ ผู้อ่านรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ เป็นเนื้อคู่ บางคนเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติด้วยนะคะ Judgment ออกมา มีความแบบ อืม เหมือนเป็นคู่บุญที่ ที่คุณรอคอยอะ ที่เขากลับมา กลับมาพบเจอคุณในชาติภพนี้ ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอกับเขาแล้ว หรือเป็นคนที่คุณเคยร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ อยากจะพบ อยากจะเจอ ขอคู่แท้ของคุณ ของคุณ ให้คุณสักทีเถอะ อะไรแบบเนี้ย ท่านก็ตอบรับแล้ว แล้วก็ส่งมาให้แล้วนะคะ บางคนถ้ายังไม่เจอก็เร็วๆนี้นะคะ ที่จะได้เจอ โอเค สำหรับกองที่หนึ่งก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่อกับกองที่สองกันเลย กองที่สองนะคะ คุณเลือกไพ่ใบนี้ Let love be your beacon ให้รักนำทางคุณนะคะ ให้รักเป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นเหมือนตะเกียงนำทางคุณ ตรงเนี้ย เอ่อ อาจจะหมายถึงความรักในรูปแบบความรักแบบชู้สาว หรือความรัก ความ ความรักของคุณอะ อย่างเช่นรักในหน้าที่การงาน งานที่คุณรัก หรือสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือให้ความรู้สึกของคุณเป็นเครื่องนำทาง ให้คุณเดินไปข้างหน้า อันนี้เป็น energy หลักของคุณ ซึ่งผู้อ่านรู้สึกว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำทางชีวิตคุณ เหมือนแบบทำอะไรตามใจตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ซึ่งมันก็ทำให้คุณมีความสุข คือคุณก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอ่ะ มันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ผลสรุปมันจะเป็นยังไง เพียงแต่ว่าคุณได้ทำตามใจคุณแล้วคุณมีความสุข เอ่อ โมเมนต์เนี้ย แค่นี้ก็โอเคแล้ว ก็คือ ก็คือโอเคที่ฉันมีความสุข หลังจากนั้นผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร เพราะฉันเลือกเอง อะไรประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ The Emperor Death Nine of Wands Ten of Wands ว้าว Energy ธาตุไฟสูงมากนะคะ ธาตุไฟสูงมาก คุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู หรือคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟ ก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็ Energy ของคุณช่วงนี้มีความกระตือรือร้น ค่อนข้างสูง Go with the flow Unlikely อืม Find the lesson และ Bathroom โอเค กองที่สอง สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณก็คือว่า ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ของคุณในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ และคุณคิดว่ามันน่าจะจบแล้ว แต่อยากจะบอกว่ามันยังไม่จบ มันยังมีซีซั่นสอง <laughs> มันยังมีซีซั่นสอง อืม บางคน บางคนอาจเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่คุณคิดว่า คุณอาจจะจบกับคนคนนี้ไปแล้ว บางคนไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน คุณคิดว่า เออ เขาคงจะแบบไม่กลับมาหาคุณอีกแล้ว แต่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด มันยังไม่จบ มันจะมีซีซั่นสอง นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน หรือมีความขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้น แล้วคุณเนี่ย จะได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ คุณจะค้นพบว่าอะไรที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ อะไรที่ควรทำ อะไรที่ไม่ควรทำ คุณจะได้เรียนรู้และปรับปรุงแก้ไขนะคะ เนี่ย พอรู้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์อะไรที่มันยังไม่ลงตัว คือ มันยังไม่จบ และมันใกล้ละ มันใกล้จบ ใกล้จบในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณกับเขาจะต้องเลิกกัน แต่ใกล้จบในที่นี้หมายความว่าปัญหามันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว มันถึงเวลาที่ต้องคลีน ถึงเวลาที่ต้องเคลียร์ นะคะ ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังอยู่ ที่มันยังเป็นปัญหากันอยู่อ่ะ มันจะมีเนี่ย มันใกล้ถึงจุดสิ้นสุดละ มันใกล้ถึงจุดจบ คุณจะได้คุยกัน คุณจะได้เคลียร์กัน ถ้าก่อนหน้านี้ผู้อ่านจะรู้สึกว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาแค่ไม่คุยกัน มีปัญหากันทะเลาะกัน แล้วก็อ่ะแยกย้ายกันไป แต่ยังไม่ได้แบบ พูดกันจริงจังว่าแบบ ยังไม่ได้ตกลงกันจริงจังว่าจะเลิกอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง คุณอาจจะคิดว่านี่คือการเลิกแล้ว แต่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามา เดี๋ยวมันจะต้องมีการเคลียร์ใจ มันจะต้องแบบ กลับมาพูดคุยเนี่ย clean clarify คือทุกอย่างมันจะต้องชัดเจนมากขึ้นนะคะ ปัญหาอะไรเงี้ย มันใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ รออดทนอีกนิดนึง แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย ผู้อ่านรู้สึกว่าช่วงที่เวลาที่คุณได้ห่างกัน หรือเอ่อทะเลาะกันแยกย้ายกันไป มีช่วง separation อะไรอย่างเงี้ย คุณสองคนน่ะได้ไปคิดได้ไปไต่ตองแล้ว เหมือนได้บทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อ่ะ แล้วทีเนี้ย เห็นไหม ก็เลยแบบ ฉลาดขึ้น แบบตื่นรู้ รู้ตัวแล้วก็แบบ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว มันต้องกลับมาสิ มันต้องกลับมาคุยกันอะไรแบบเนี้ย คุณได้รู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไร แล้วจะแก้ไขยังไง มันต้องกลับมาเคลียร์กันแล้วนะคะ อืม และ ถ้าเป็นในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ในความในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้ว่า คุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะ หรือเรื่องส่วนตัวอื่นๆนะคะ ที่มันเป็นปัญหาที่หนักอึ้งคาราคาซัง แล้วคุณคุณมีความคิดว่า มันจบแล้วจบแล้วในที่นี้ของคุณอะผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคุณคิดลบกับตัวเองอะหมายถึงตัวคุณอะจบแล้ว คือ คือมันแบบ ยังไงล่ะ สมมุติถ้าเป็นในเรื่องของงานน่ะ สมมุติว่า คุณมีปัญหาเรื่องงาน ในที่ทำงาน คุณได้รับงานงานหนึ่งมา แล้วคุณแบบ ทำมันออกมาได้ไม่ดี อันเป็น อันนี้เป็นความคิดของคุณนะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันจบละ งานนี้ เจ้านายจะต้องแบบ ไม่พอใจฉันแน่ๆ ฉันอาจจะโดนไล่ออก หรือว่า โดนตำหนิ โดนดุ อะไรแบบเนี้ย คือคุณคิดแบบเนี้ย คุณคิดลบกับตัวเองอะค่ะ นึกออกไหม เห็นภาพไหม แต่จริงๆแล้วอะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ คุณยังไม่จบ มันยังมีโอกาสแก้ไข คุณจัดการแก้ไขมันได้ แล้วทุกอย่างอะ มันจะไปได้ดี มันจะไปได้สวยขอแค่คุณเนี่ย จะต้องมีความ เอ่อ หนักแน่น มั่นคง ใช้สติปัญญาของคุณให้มากๆ เนี่ย ใช้ เอ่อ ใช้สติปัญญา ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความพยายามของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ต้องมีความเด็ดขาด ตรงไปตรงมา ชัดเจน แต่ ก่อนที่จะคิดหรือตัดสินใจทำอะไร คุณจะต้องคิดให้รอบคอบก่อน แล้วทุกอย่างอ่ะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าคุณใช้สติปัญญาและไม่ตื่นตูม ไม่ต้องตื่นตูม คุณไปแบบ ช้าๆ และมั่นคง และเฉียบขาด ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้คือพูดรวมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าปัญหาของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกัน บางคนมีปัญหาเรื่องความรัก บางคนมีปัญหาเรื่องการงาน บางคนมีปัญหาเรื่องชีวิตส่วนตัว แต่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารถึงคุณน่ะ ไม่ว่าปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้มันคือเรื่องอะไรอ่ะ ก็คือให้ทำอย่างที่บอกนะคะ Stay strong มั่นคง เข้มแข็ง อย่าลืมต้องมีสติตลอด และใช้สติปัญญาของคุณให้เกิดประโยชน์ แล้วก็อย่าคิดลบกับตัวเอง อย่าคิดว่ามันจบ มันยังไม่จบ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ เนี่ย อะไรที่มันผิดพลาดมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ให้ถือซะว่าเป็นบทเรียน เหมือนคุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณ คุณรู้ตัวแล้วว่า โอเค ทำแบบเนี้ย มันไม่ดีนะ ทำแบบเนี้ยมันคือผิด มันคือพลาด ต่อจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว อะไรแบบเนี้ย แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณจะเคลียร์ทุกอย่าง จัดการทุกอย่างได้อย่างลงตัว ขอแค่เพียงแต่ว่ามันอาจจะหนักหน่อย มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ คุณต้องใช้ความพยายาม เยอะหน่อย เท่านั้นเอง โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สองนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะ ไปต่อกับกองที่สามเลย กองที่สามนะคะ expansion คุณเลือกไพ่ใบนี้นะคะ ในภาพเนี่ยเห็นเงาผู้หญิงลางๆเนาะ ยื่นมือมาแล้วก็มีมืออีกมือหนึ่ง น่าจะเป็นมือผู้ชายเพราะมือใหญ่กว่านะคะ กุมมือกันอยู่ อืม มีความในอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า expansion เหมือนคุณอาจจะ บางคน บางคนมี มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร ที่แบบ จริงจังขึ้น มีการขยับขยายขึ้น มีการเลื่อนสถานะ เช่น จากคนคุยกลายเป็นแฟน จากแฟนกลายเป็น สามีภรรยาอะไรแบบเนี้ย มีการขยับขยาย มีการ เลื่อนสถานะ หรือ บางคน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ สามารถที่จะทำในสิ่งที่คุณ ที่คุณปรารถนาจะทำ เหมือนมีแบ็กอัพดีอะค่ะ คุณอยากทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนคุณ ทำให้คุณแบบเติบโตได้อย่างง่ายดาย เห็นมือที่ยื่นออกมาไหมอะ เหมือนแบบ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอะ เหมือนมีคนคอยช่วยเหลือคุณอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่ใบอื่นๆกันบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ Six of Pentacles The Hierophant Four of Swords Seven of Pentacles Move forward Yes Use your time well Green อ่ะ อืม แหม ไพ่ใบนี้ cultivate cultivation กับ Seven of Pentacles มีความหมายที่แบบว่า ใกล้เคียงกันเลยอะ เหมือนเป็นการแบบ เตรียมดินเพื่อจะแบบเพาะปลูกอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วไพ่ใบนี้มันก็เหมือนกับเห็นไหม เหมือน ม้ายูนิคอร์นเนี่ยกำลังปลูกต้นไม้แล้วก็รอดูผลผลิตที่งอกงามอะไรแบบเนี้ย อ่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณก็คือว่า คนกองนี้คุณดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบใจบุญสุนทานเนาะ เป็นคนใจดี ช่วงนี้คุณทำบุญเยอะ ทำบุญบ่อย อาจจะแบบทำบุญทำทาน ช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่อะ แต่คุณดูแบบใจบุญอะ ดูใจดี บางคนก็แบบมีการแบบบริจาค หรือให้ทาน หรือบางคนก็ไปทำบุญที่วัด ไปปล่อยนกปล่อยปลา หรือบางคนทำบุญในรูปแบบช่วยเหลือคนอื่น อะไรแบบนี้ ดูเป็นคนดีอะ <laughs> มีทั้งแบบ Six of Pentacles แล้วก็ Hierophant ออกมา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเขารับรู้ แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าทำต่อไปนะ คุณทำดีแล้ว คุณทำถูกต้องแล้ว ทำถูกทางแล้ว คุณมาแบบมาทางเนี้ยดีมากๆ มันอาจจะช่วยเสริมดวงคุณ หรือช่วย เอ่อ ผ่อนหนักให้เป็นเบาอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนอ่ะ บางคนอาจจะไปหาที่พึ่งทางใจแบบว่า รู้สึกว่า เจอกับปัญหาอะไรต่างๆในชีวิต แล้วรู้สึกแบบไม่สบายใจก็เลย อาศัยการทำบุญทำทานเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจเพื่อทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น อะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่าโอเคสิ่งที่ทำเนี่ยดีแล้ว มาถูกต้องแล้ว มาถูกทางแล้ว หรือใครบางคนคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรแล้วมาขอร้องให้คุณช่วยหรือมาปรึกษาคุณอะไรอย่างเงี้ย คือมันดีแล้ว ถ้าทำอยู่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะ หรือถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ลองไปทำซะนะ ทำบุญเยอะๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะช่วยอะไรคุณได้ มันเหมือนแบบ เป็นการต่อยอดอะ ยิ่งคุณทำเยอะ คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างตอบแทนมา เช่น คุณไปช่วยเหลือ อันนี้ยกตัวอย่างนะ อาจจะมีใครบางคนน่ะ มาขอความช่วยเหลือคุณ แล้วคุณเคยไปช่วยเหลือเขาไว้ แล้ววันหนึ่ง วันดีคืนดี คนคนนั้นน่ะ มีกำลังมากพอ หรือเขาเติบโตขึ้น เขามี เขามีศักยภาพมากพอ ที่จะกลับมาช่วยเหลือคุณ หรือกลับมาตอบแทนคุณ อะไรแบบเนี้ย คือคุณจะได้รับ รับสิ่งที่ดีๆตอบแทนจาก จากการกระทำของคุณนะคะ ถ้าใครเคยช่วยเหลือคนอื่นไว้อะ ประมาณว่า เอ่อ อ่ะ เหมือนแบบคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรแบบเนี้ย เวลาคุณมีปัญหาหรือมีทุกข์อ่ะ จะมีคนกลับเข้ามาช่วยเหลือคุณ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ด้วยสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้ บุญกุศลที่คุณเคยทำเอาไว้ในอดีต หรือแม้แต่ในปัจจุบัน มันจะส่งผลไปถึงอนาคต อ่ะ ประมาณเนี้ยนะคะ <laughs> คือผ่านพยายามจะนึกคำอยู่อะ แล้วแบบจะใช้คำว่าอะไรยังไงดีนะ เพื่อที่จะอธิบายให้เห็นภาพให้เข้าใจ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณก็คือว่าช่วงเนี้ยถ้าคุณใครบางคนอะรู้สึกไม่แอคทีฟ รู้สึกแบบนิ่งๆ รู้สึกแบบเอื่อยๆ เฉยๆ อยากพัก ไม่มีความกระตือรือร้น ท่านอยากจะบอกว่า อย่า อย่าใช้เวลาให้มันเปล่าประโยชน์ Use your time well. Make every moment count ก็คือให้ใช้เวลาทุกนาทีทุกวินาทีของคุณน่ะ ให้มันเกิดประโยชน์ อย่าเอาแต่นอน อย่าเอาแต่นิ่งอยู่แบบนี้ อย่าเอาแต่แบบเฉยเมย ไม่ทำอะไร ไม่ลุกขึ้นมาสู้ ไม่ลุกขึ้นมา แอคทีฟ ช่วงนี้เป็นเวลาที่คุณควรจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะแบบเริ่มต้นทำอะไร เพาะปลูก หรือบางคน บางคนอาจจะแบบเริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้วก็ได้ แต่ว่าก็อาจจะมีแบบขี้เกียจบ้าง หยุดนิ่งบ้าง คือครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ ไม่ได้แบบเต็มที่ ไม่ได้เต็มร้อยกับมัน เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลานะคะ ทำอะไรอยู่ อะไรที่มันค้างคาอยู่ ลุกขึ้นมาทำต่อให้มันสำเร็จ ใช้เวลาทุกวินาทีของคุณให้เป็นประโยชน์ที่สุด และ อย่างที่บอก ใครบางคนจะได้รับผลบุญที่เคยทำเอาไว้ เนี่ย สิ่งที่คุณเคยหว่านพืชเอาไว้อะ คุณอาจจะหวังผลหรือไม่หวังก็แล้วแต่ แต่เนี่ยมันกำลังจะ มีผลลัพธ์ ที่ดีงอกเงยออกมา อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าถ้าคุณเคยช่วยเหลือใคร เคยทำบุญทำดีอะไรเอาไว้เนี่ย ตอนเนี้ยผลบุญนั้นอ่ะมันกำลังส่งผลถึงคุณ กำลังสะท้อนถึงคุณ สะท้อนกลับมาหาคุณ ซึ่งมันอาจจะทำให้ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ ดวงคุณกำลังขึ้น พร้อมที่จะทำอะไรต่างๆ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการ ทำสิ่งต่างๆ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร คุณควรจะลุกขึ้นมาทำได้แล้ว เพราะอะไร เพราะมันจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนคุณ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแลคุณ ก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณในตอนนี้ เพราะเขามองเห็นว่าคุณทำดีมาเยอะแล้ว คุณควรจะได้รับผลตอบแทนบ้าง คุณควรจะได้รับรางวัลอะไรบ้าง อืม เพราะฉะนั้น เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นมานะคะ <laughs> อย่าขี้เกียจนะ และคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณรอคอย หรือสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สามกองสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ